ISUZU ครับเปิดตัวรถบรรทุกขนาดกลางตระกูล เอลฟ์ ใหม่นะครับ เป็นหนึ่งทุกความสำเร็จ The Only One Elf พร้อมเสริม line-up ใหม่นะครับ ISUZU NLR 130 แรงม้านะครับ มาพร้อมเกียร์กึ่งอัตโนมัติ ขับง่ายไม่ต้องเหยียบคลัตช์เครื่องยนต์ของ ISUZU เอลฟ์ ใหม่นะครับ ก็เป็น Super Common Rail ครับ แรงบิด Flat Torque นะครับ ประหยัดน้ำมันตอบสนองทุกการใช้งานนะครับ ได้แก่เครื่องยนต์ Super Common Rail 4JH 1E3N นะครับ ขนาด 2,999 ซีซีครับ ให้กำลังสูงสุด 104 แรงม้าในรุ่น NLR Lit ครับ และเครื่องยนต์ Super Common Rail ครับ 4JJ 1E3N ครับ ขนาด 2,999 ซีซีนะครับ ให้กำลังสูงสุด 130 แรงม้าในรุ่น NLR 130 NLR Smoother รุ่น NMR 130 และ NMR Mixer ครับ และตามมาด้วยเครื่องยนต์ Super Common Rail CHK 1 TCN ครับ ขนาด 5,193 ซีซีครับ ให้กำลังสูงสุด 150 แรงม้าในรุ่น NPR 150 และ NPR Smoother และรุ่นพี่ครับ เครื่องยนต์ Super Common Rail ครับ CHK 1 TCC ขนาด 5,193 ซีซีครับ ให้กำลังสูงสุด 175 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร ในรุ่น NQR 175 ครับคุณผู้ชมครับ